สวัสดีครับมาพบผมนะครับทีมงาน T.G auto นะฮะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Honda CBR 500R นะครับติดตั้ง projector นะครับ สวยงามตามนี้เลยนะครับ คันนี้พิเศษยังไงติดตั้ง projector วงแหวน 3 ชั้น Air Evil Eye projector เป็นรุ่นอะไรนะครับ เป็นรุ่น Mini TF ระบบ วงแหวน LED นะครับ รุ่นใหม่แล้วเนาะสวยงามนะครับอ่ะเรามาดูวงแหวนกันนิดนึงครับ สวยเลยฮะเป็นไงครับ เดี๋ยวความสว่างเดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้ใน EP ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นขาวแดงนะ เพิ่มเติม Evil Eye ครับ ปิดวงแหวนเลย Evil ครับ Evil Eye น้ำเงิน สวยงามครับ สร้างความโดดเด่นให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ ชัดเจนนะครับ สวยเลยนะฮะมองมุมข้างๆนะ โอเคครับ เปิดวงแหวนเลยครับ ลูกแก้วสีน้ำเงินด้านในนะ สวยงามครับ ลูกใหญ่ด้วยนะครับ เต็มโคมเลยนะครับ ก็เป็นผลงานติดตั้ง projector ที่ปรับปรุงขึ้นมา โคมไฟหน้าตัวเดียวกับ 650R นะครับ 2019 ถึง 2021 นะ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ถึงโฉมปัจจุบันเลยเอาง่ายๆนะครับ Honda CBR 500R ตัวนี้ 2020 นะครับ ก็เป็นโคมไฟหน้าตัวเดียวกับ 650R นะครับ แล้วก็ 2019 ถึง 2021 ตัวโฉมปัจจุบันนะ อันนี้ทราบไว้นิดนึงนะ ลูกค้าบางท่านถามมา พี่มี 650R ไหม 650R ก็มีผลงานนะ อันนี้ให้ดูได้นะครับ แต่โคมไฟหน้าเนี่ยคือตัวเดียวกันนะ 500R กับ 650R นะครับ อันนี้จำไว้เลยเนาะ โอเคขอฝากผลงานไว้ด้วยฮะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเรายินดีบริการนะครับ สำหรับวันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลา อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้นะครับ ทั้งผลงานติดตั้ง bigbike และรถยนต์มากมายรอทุกท่านอยู่นะครับ แล้วก็จำหน่าย bigbike มือสองคัดคุณภาพด้วยนะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะ จัดไฟแนนซ์ได้อายุน้อยออกได้นะ ตรงนี้ทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาครับ สวัสดีครับ